Di acara perayaan ini, pria itu secara terbuka meninggalkan pacarnya, wanita yang telah mengembangkan obat yang layak mendapat hadiah Nobel untuknya, dan beralih untuk melamar seorang pewaris kaya. Pada saat itu, Nova, yang penuh kebahagiaan, masih percaya bahwa pacarnya akan menepati janji dengan upacara lamaran yang megah. Nova, seorang ahli kimia jenius yang menderita amnesia, telah menghabiskan sepuluh tahun hidupnya untuk mengembangkan obat yang dapat mengubah dunia. Karena cintanya pada Owen yang tercinta, dia dengan ikhlas memberikan semua pencapaian itu kepadanya. Namun, yang menantinya bukanlah cincin pertunangan, melainkan petir dari langit yang cerah. Wanita yang disyukuri Owen di atas panggung tak lain adalah Abigail, putri seorang eksekutif perusahaan. Untuk memperburuk keadaan, Owen mengumumkan mereka akan menikah minggu depan. Nova berlari mendekat untuk menghadapi Owen. Namun ia justru menjadi sasaran penghinaan kejam dari Owen dan keluarganya. Penjahat itu secara terbuka mengejek Nova sebagai anak yatim piatu tanpa ayah.
เฮ้ยคุณคะอยากชิมเค้กกล้วยหอมไหม ฉันใส่ส่วนผสมลับลงไปด้วย
ทำไมเด็กคนนั้นถึงทำแบบนี้ อากาศหนาวจะตาย พ่อแม่เธอไปไหน
นั่นโนวาแม่เธอป่วยหนักอยู่ในโรงพยาบาล เธอเลยออกมาทุกวัน เพื่อขายเค้กหารายได้เสริมน่ะ คุณก็รู้ว่าค่ารักษามันแพง
มันฆ่าคนโดยไม่ต้องนองเลือดเลย
นี่ฮะนายยังไม่จ่ายเลย
เอ๊ะ
เอ๊ะ
อืม เฮ้ย
ไม่เป็นไรโนว่า เธอต้องอดทนไว้ วันนี้วันเกิดของแม่ แม่สมควรได้รับของขวัญดีๆสักชิ้น
เฮ้ย เด็กยังอยู่ตรงนั้นเลย พายุกำลังจะมา
เออ
คุณมีเงินเท่าไหร่
สิบเก้าหรือยี่สิบดอลมั้ง
รวมๆน่าจะห้าสิบดอล
เออ
น่าจะพอให้เธอกลับบ้านก่อนฝนตกได้
นั่นสิ
มีใครอยากกิน เค้ก
นี่จ้า
แม่พูดถูก คนส่วนใหญ่ใจดี ฉันต้องตอบแทนแน่ อาจจะได้เค้กอร่อยอร่อย
ขอโทษนะคะ คุณปาร์เกอร์ บริษัทประกันแจ้งว่ากรมธรรม์ของคุณถูกยกเลิกเมื่อสัปดาห์ก่อนนี้ พวกเขาจะไม่รับผิดชอบค่าผ่าตัดที่จะถึงนะคะ
ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ พวกเขาบอกว่าคุ้มครองนี่ เราไม่มีปัญญาจ่ายค่าผ่าตัดเองนะ
ฉันเสียใจด้วยนะคะ แต่คุณไม่ใช่คนแรกที่เจอสถานการณ์แบบนี้
โนว่า ลูกไปอยู่ไหนมาแม่เป็นห่วงแทบแย่
หนูออกไปขายเค้กกล้วยหอม
อืม
หนูเจอคนใจดีเยอะเลย
อืม
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
โอ้
หนูใส่ดอกกุหลาบเป็นส่วนผสมลับของหนู อย่าบอกใครล่ะ
อ้าว อืมอืม นี่เป็นเค้กที่อร่อยที่สุดในชีวิตของแม่เลยขอบคุณนางฟ้าของแม่ มา โนว่าค่าผ่าตัดของแม่มัน แพงมาก หมอบอกว่าโอกาสที่แม่จะหายดีได้มัน
แม่ไม่เป็นไรค่ะ หนูได้ยินหมดแล้ว รู้ไหม เราใช้เงินที่เก็บไว้สำหรับเรียนซัมเมอร์ได้ แต่แม่ต้องผ่าตัดนะ
แต่ลูกสอบติดโครงการนั้นเพราะความสามารถเคมีของลูกมันจะช่วยสานฝันของลูกให้ได้คิดค้นยารักษาโรคในอนาคตเพื่อช่วยชีวิตคนนับล้าน แม่ไม่อยากพรากโอกาสนั้นไปจากลูก
แต่แม่
นี่มันเป็นโอกาสที่มีค่ามันมีครั้งเดียวในชีวิต ลูกมีพรสวรรค์มาก อนาคตของลูกต้องสดใสแน่ๆ
ไม่ ไม่นะแม่ แม่คือคนเดียวที่หนูมีหนูไม่อยากเสียแม่ไปนะ หนูจะตั้งใจเรียนและจะสร้างยาที่รักษาแม่ให้เองนะ ขอร้อง อย่ายอมแพ้นะคะ
แต่ลูกรักแม่ไม่อยากถ่วงลูก
ไม่ ไม่ค่ะแม่อย่าพูดแบบนั้น นี่ของขวัญวันเกิดสำหรับแม่ เพื่อที่หนูจะได้อยู่ใกล้ๆแม่
โอ้ จ้าลูก แม่จะไม่ยอมแพ้ แม่จะเข้ารับการผ่าตัดและพยายามหายให้ได้หลังจากนี้เราจะคอยดูแลกันและกันโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอ้โอ้
การผ่าตัดของแม่หนูผ่านไปด้วยดีมากนะจ๊ะ เธออาจจะยังหลับไปอีกสองสามวัน ไม่ต้องห่วงนะ หนูกับแม่จะได้กลับมามีความสุขด้วยกันแล้ว
โนวา โนวา ลูกแม่
แม่คะ หนูเอาไปส่งแค่ให้ลูกค้านะ ไม่ต้องห่วงนะ หนูจะกลับมากินมื้อเย็น
คุณเห็นโนวาไหม ลูกสาวฉัน
เธอไม่ได้มาสองวันแล้วนะคะ
ฮะ
เออ คุณคะ คุณนาย คุณต้องอยู่ในนี้ตอนนี้ข้างนอกมีพายุเข้า
ฉันต้องออกไปหาลูกสาวฉัน
คุณปาร์เกอร์ เราเพิ่มเจ้าหน้าที่เพื่อตามหาลูกสาวคุณแล้ว แต่พายุกำลังมากลับเข้าข้างในพร้อมเราเถอะครับ เราจะไม่หยุดตามหาเด็กแน่นอน
ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันต้องหาลูกให้เจอ และฉันสัญญากับเธอไว้เราจะดูแลกันและกัน
นี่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 
คุณนาย คุณนาย
หลายคนอาจทราบอยู่แล้วพวกเรา แสวงหากรุ๊ป ได้กลายเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว หมายถึงความปรารถนาของฉันย่อมสำคัญ เหนือสิ่งอื่นใด และเป้าหมายหลักของฉันก็คือ การตามหาลูกสาวของฉันโนวาปาร์เกอร์ และใครก็ตามที่หาลูกสาวของฉันเจอฉันจะทำตามทุกอย่างที่เขาขอ
ว้าว แม้แต่ประธานก็ร่วมด้วยได้สินะ
โอเว่น ฉันทำได้แล้ว ยาตัวใหม่นี้ผ่านการทดสอบหมดแล้ว มันคือการคิดค้นระดับโนเบลเลยนะ
<laughs> โนวาฉันรู้ว่าเธอต้องทำได้ เออแต่เอิม เราควรใส่ชื่อฉันสำหรับเครดิตนะ เธอคิดว่าไง
แน่นอน ถ้าคุณไม่รับฉันไว้เมื่อหลายปีก่อน ฉันก็คงไม่มีวันนี้หรอก ฉันดีใจที่ชื่อคุณนะ
นั่นแหละโนวาเด็กดีของฉัน ถึงเธอจะจำอดีตไม่ได้ แต่เธอก็ยังเป็นอัจฉริยะที่เก่งกาจที่สุดอยู่ดี ฉันจะส่งเจ้าหนี้ไปที่สำนักงานใหญ่บริษัทยาดวงใจ แล้วส่งต่อไปแสวงหากรุ๊ปเพื่อขอทุนสนับสนุน
อ่าแน่นอน และต้นทุนสำหรับยานี้มันต่ำมาก ถ้าแสวงหากรุ๊ปยินดีจะ support และผลิตออกขายทุกคนก็จะเข้าถึงยาของเราได้
ยาของเราเหรอ
อืม
<laughs> ไม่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 ดูซะ นี่คือยาของฉัน ชื่อในสิทธิบัตรเป็นชื่อฉัน เธอตกลงแล้วนี่จำไม่ได้เหรอ
ฉันทำงานกับมันมาตลอดสิบปี มันคือสิ่งเดียวที่ฉันจำได้ ฉันจะเอ่อ
ที่รัก เธอรักฉันใช่ไหม และ ของของฉันก็คือของเธอ โอเค แล้วก็ของของเธอก็คือของฉัน อย่าทำให้เรื่องเล็กๆนี้มาทำลายความสัมพันธ์ของเรา โอเค ว่าแต่ฉันเออฉันเห็นรถตัวเองมีรอยอยู่นิดๆเนอะ ช่วยโอนเงินให้ฉันไปซื้อคันใหม่หน่อยสิ
ฉันมีเงินเหลือไม่มากแล้ว หลังจากซื้อสูทให้คุณเมื่ออาทิตย์ก่อน เงินที่เหลือไว้ตอนแต่งงาน
<laughs> โอ้ยเที่ยวรัก เธอไม่เห็นเหรอ เรากำลังจะแต่งงานกันไง <laughs> เพราะงั้นฉันถึงอยากได้รถคันใหม่สำหรับครอบครัวของเรา โอเค ถ้ายาตัวนี้ผ่านการอนุมัติจากบริษัทแล้ว ฉันจะขอเธอแต่งงาน อืมมานี่สิ ว่า งั้น โอนเงินแต่งงานทั้งหมด มาให้ฉัน โอเค ฉันจะจัดการเรื่องแต่งงานเอง เธอมีเรื่องให้คิดอีกเยอะ และมันก็เป็นหน้าที่ในฐานะว่าที่สามี
คุณขอฉันแต่งงานจริงๆเหรอ โอ้พระเจ้า เออเอิมฉันจะไปทำงานสายแล้ว ไว้เจอกันนะ
นะฮะ <laughs> นางผู้หญิงโง่ พอยาผ่านการอนุมัติ เธอก็หมดประโยชน์
มีเบาะแสไหม
บอส เราพบตัวอย่างเลือดจากธนาคารเลือดเถื่อน หลังจากตรวจสอบผลชี้ว่าเป็นเลือดคุณโนวา
ลูกสาวฉัน ขายเลือดตัวเองอย่างนั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย
นี่คือตัวยาใหม่จากในเมืองเดียวกัน และมันมีจุดประสงค์เพื่อรักษาโรคที่เกือบฆ่าชีวิตคุณเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน
นี่หรือว่า
หนูจะตั้งใจเรียน และจะสร้างยาที่รักษาแม่ให้เอง ขอร้อง อย่ายอมแพ้นะคะ
ใช่ มัน มันต้องเป็นเธอแน่ๆ ลูกสาวของฉันพูดว่าเธอจะหาทางรักษาฉันให้ได้ เธอ เธอทำได้ เธอต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆ รูบี้ รูบี้ เตรียมรถให้ฉัน ฉันจะไปพาลูกกลับบ้าน
บอสคนที่คิดค้นยาตัวใหม่นี้ชื่อโอเวนฟอร์ด เขาทำงานในห้องแลบบริษัทยาดวงใจ คุณพ่อก็เป็นหนึ่งในผู้จัดการแลบ ได้ยินมาว่าแฟนสาวที่คบกันมานานก็ทำงานที่นั่น
เธอชื่ออะไร
โนวาปาร์เกอร์
โนวาปาร์เกอร์
บอสอย่าเพิ่งหวังเยอะเลยค่ะ มีคนโกหกอ้างชื่อนี้หลายคนแต่ไม่ต้องห่วงทีมของเรากำลังตรวจสอบคนคนนี้อยู่ค่ะ
ฉันไม่สนหรอกว่าเธอเป็นลูกสาวฉันหรือเปล่า แต่ฉันชอบยาตัวนี้ ติดต่อโจนาธานโจนส์ ซี อี โอ ของบริษัทยาดวงใจ ให้เขาจัดการรางวัล ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ มอบให้กับโอเว่นฟอร์ดและเลื่อนตำแหน่งเขา
อืม ค่ะบอส
ลูกจ๋าแม่ได้รับยาของลูกแล้วนะ แต่แม่อยากลองชิมเค้กฝีมือลูกอีกจัง หยุดรถก่อน เออ
สวัสดีค่ะ เอิ่ม รับเค้กหน่อยไหม ฉันทำเองทุกชิ้น สดใหม่หมดเลย
น่ากินมาก เออ เธอทำงานในห้องแลบเหรอ แล้วทำไมมาขายเค้กล่ะ
ฉันกำลังเก็บเงินแต่งงานค่ะ ฉันรักคู่หมั้นของฉัน และฉันก็รักเค้ก เพราะงั้น เลยต้องใช้เวลาให้คุ้ม
เธอทำให้ฉันนึกถึงลูกสาวของฉันอายุไล่เลี่ยกัน และคงกำลังจะเริ่มสร้างครอบครัวเหมือนกัน ถ้าเธอยังอยู่ข้างฉันได้นะ ยินดีด้วยนะคุณหนู ขอให้ทุกอย่างราบรื่น
ทำไมนาฬิกาเรือนนี้ถึงดูคุ้นจังเลย
โอ้ มีอะไรเหรอจ๊ะ
เออเปล่าค่ะนาฬิกาคุณ
หืม
มันมาจากการ์ตูนที่ฉันชอบเออ รสนิยมดีจัง ลูกคุณเป็นคนซื้อมาเหรอคะ
มันเป็นของ
บอสเราเพิ่งได้รับรายงานจากห้องแลบค่ะ
อ๋อโอเค เออ อือฮึ
เดี๋ยวค่ะคุณนายเงินนี้มันมากเกินไป เป็นคนใจดีจริงๆนะ ฉันต้องเอาเงินนี่ไปคืนเธอ
โนวาเธออยู่ไหนเนี่ย ยาตัวใหม่ของโอเว่นได้รับรางวัลใหญ่ ห้องแลบจะจัดงานเลี้ยงเลื่อนตำแหน่งให้เขา ทุกคนต้องไปเข้าร่วม
โอ้พระเจ้า งั้นคืนนี้เขาจะขอฉันแต่งงานสินะ ฉันจะได้ไป สุขสันต์วันเกิดนะคะหนูใส่ดอกกุหลาบเป็นส่วนผสมลับของหนู
โนวา แม่คิดถึงลูก กุหลาบในเค้กกล้วยหอม เธอคือโนวา กลับไปเดี๋ยวนี้ <laughs> โนวา
โนวา
โนวา เธอสวมเสื้อกาวแปลว่าเธอต้องทำงานในแลบ
ใช่ค่ะบริษัทยาดวงใจกำลังจัดงานเลี้ยงให้กับโอเว่นฟอร์ดในห้องแลบพนักงานทุกคนต้องไปเธออาจจะอยู่ที่นั่น
เออเออ
เฮ้พวก
ขอบใจมาก
ยินดีที่ได้ร่วมงาน
แน่นอนแน่นอนต้องอย่างนั้นคืนนี้ขอให้สนุกนะโอเค
แน่นอน
แหมแหม ยินดีด้วยนะครับคุณโอเว่นฟลอร์ดทั้งแหลบพูดถึงยาตัวใหม่ของคุณกันใหญ่เลย ได้ยินมาว่าประธานบริษัทยาดวงใจโจนาธานโจนส์ได้ให้คุณเลื่อนตำแหน่งช่างเป็นเกียรติจริงๆใช่ไหม
ขอบคุณขอบคุณผมก็พยายามหนักพอควรเลยละ
ลูกชายของฉันเป็นอัจฉริยะ ยาที่เขาคิดค้นได้นี่ <laughs> ถือเป็นเรื่องกล้วยๆ <laughs> ใช่นี่ก็จุดเริ่มต้นของเส้นทางอันรุ่งโรจน์ของเขา
บอสนั่นโอเว่นฟอร์ดค่ะแฟนหนุ่มของโนวาปาร์เกอร์และเป็นผู้คิดค้นยา
หน้าตาก็ไม่เลวและแฟนสาวของเขาอยู่ไหนฉันอยากเจอเธอ
นั่นสูทที่ฉันซื้อให้ทิศก่อน กะแล้วว่าเขาต้องดูดีแน่ ฉันทนรอให้เขาขอฉันแต่งงานในสูทนั้นไม่ไหวแล้ว โอเว่น
ทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมอยากขอบคุณใครคนหนึ่งเป็นพิเศษเลยที่ทำให้ผมได้รับเกียรติในคืนนี้และเธอ ก็อยู่เคียงข้างผมมาตลอด เธอให้กำลังใจผมเสมอไม่รู้ว่าถ้าไม่มีเธอผมจะอยู่ตรงจุดนี้ไหมตอนนี้ผมอยากจะเชิญเธอขึ้นมาแล้วก็
โอเว่นเขาโรแมนติกขนาดนี้เลยเหรอโนว่าทำเพื่อเขามากๆเลยเหรอ
เธอใช้เวลาและแรงไปกับการคิดค้นยาตัวนี้แต่กลับยกผลงานให้เขา ทั้งคู่ต้องรักกันมากๆ
และเธอก็คือ อาบิเกล มัวร์ ขึ้นมาสิแอบบี้มาเลยฉันเห็นเธอนะมาเลยโอ้ แอบบี้ที่รัก แอบบี้ที่รักคุณคือคนที่ คอยชี้ทางผมตอนหลงทางคุณคือคนที่อดหลับอดนอน อยู่เป็นเพื่อนผมตอนทำงานวิจัย ถ้าไม่มีคุณผมคงไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้
โอ้ฉันยอมทุกอย่างเพื่อคุณค่ะ
คุณพูดอะไรอะฉันต่างหากที่ทำเพื่อคุณ
และ เรากำลังจะแต่งงานกันสัปดาห์หน้า <laughs> ชนแก้ว
แอบิเกลมัวนั่นไม่ใช่ลูกสาวของลูกมัวเหรอที่เป็นผู้บริหารของบริษัทยาดวงใจหรอกเหรอ
โอ้ใช่แล้วแถมพ่อของโอเว่นฟอร์ดก็ยังเป็นผู้จัดการของห้องแลบนี้ไม่แปลกใจเลยว่าจะเป็นแบบนี้น่ะ
โอเว่นคุณทำอะไรอะคุณควรแต่งกับฉันสิ
ตื่นได้แล้วนางยาจกเอ้ย มันไม่มีทางที่พี่ชายฉันจะแต่งงานกับเธอหรอก โอเว่น เกิดมาเพื่ออยู่ในบรรดาเหล่าชนชั้นสูงส่วนเธอ เลิกฝันว่าจะได้ <laughs> เป็นคนในครอบครัวเราสักทีนะ
ฉันไม่เชื่อคุณ ฉันต้องได้ยินจากปากโอเว่นเอง คุณพูดว่าจะขอฉันแต่งงานหลังเลื่อนตำแหน่ง นี่มันก็แค่ความเข้าใจผิดใช่ไหม
ฉันไม่เคยคิดจะแต่งงานกับเธอยายโง่
บอสเรายังไม่แน่ใจว่าเธอเป็นลูกสาวคุณเราเคยโดนหลอกมาแล้วมันไม่คุ้มที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของบริษัทยาดวงใจเสียหาย กรุณารอก่อนนะคะเรากำลังยืนยันตัวตนของเธอ
เธอมีเวลาสามนาทีเอาผลมาให้ฉันไม่อย่างนั้นถูกไล่ออกทั้งหมด
ค่ะคุณนาย
เฮ้ย โนวา ดูเธอสิ เธอมันยาจก ไร้ค่า กำพร้าไร้แม่แบบไม่ต่างจากหมาจรจัด รู้ไหมฉันไม่เคยอยากจะอยู่กับเธอด้วยซ้ำเธอมันก็ แรงงานฟรีๆ <laughs> ใช่ที่จริงคุณค่าอย่างเดียวของเธอก็คือตอนที่เอาเงินมาจ่ายให้ฉันนอกนั้น มันน่าขยะแขยง โอเคถ้ายาตัวนี้ผ่านการอนุมัติจากบริษัทแล้วฉันจะขอเธอแต่งงาน ทำไมไม่ลองโอนเงินแต่งงานทั้งหมดของเธอมาให้ฉัน
ได้ยินแล้วนะโนวา ออกไปซะ อย่ามาทำลายวันสำคัญเสีย
ที่รักเด็กข้างถนนนี่มันเป็นใครกัน
อ๋อนี่เหรอไม่หรอกเธอก็แค่ติ่งน่าสมเพชคนหนึ่งเนี่ย
ติ่งเหรอ คุณว่าฉันแบบนี้ได้ยังไง ฉันให้ทั้งเวลาทั้งเงินทั้งงานวิจัย
โอ้ยโถขอละ เงินนั่นน่ะมันยังน้อยกว่าราคากระเป๋าใบเดียวของแอบบี้ซะอีกอย่าทำให้ตัวเองขายหน้าสิทุกสิ่งที่เธอให้มามันไม่มีค่าเทียบได้เลยกับจูบแสนหวานของแอบบี้
โอเคเลิกดราม่าได้แล้วนะ วันนี้เป็นวันสำคัญของแฟนฉันเลิกพูดถึงอดีตอันน่าเศร้าของเธอสักทีรู้ไหมฉันเป็นใคร คงไม่อยากรู้ผลของการมายุ่งกับฉันสินะ
วันสำคัญของแฟนเธอ ถ้าไม่มีฉันเขาก็ไม่มีวันสำคัญแบบนี้หรอก
ฉันบอกให้หุบปากของ เธอซะ
กล้าดียังไง
อีกนาทีเดียวค่ะ
หืม
นี่คือโฉมหน้าที่แท้จริงของคุณ ทำไมฉันถึงโง่ขนาดนี้
ได้สติแล้วเหรอ <laughs> แฟนของเธอเลือกฉันมากกว่าเธอ ก็เหมือนผู้ชายทุกคนนั่นแหละ
ไม่เห็นเหรอว่าเขามันเลวเนี่ย
โอ้ไม่หรอกฉันชอบผู้ชายเลวๆแบบนี้มันเร้าใจดีออก
<laughs> หรือเธออยากให้ทุกคน เห็นรูปหลุดของเธอฉันมีเยอะเลยนะแถมหลายรูปก็แซ่บมากทีเดียว
คุณแอบถ่ายฉันเหรอ
ใครอยากเห็นนางนี่แก้ผ้าบ้าง ใครอยากดูบ้างแบบว่ายายตัวเล็กนี่นะเวลาอยู่บนเตียงแซ่บเชียว
ดูเธอสิเยี่ยมแมงสาบสกปรก นี่มันสนุกดีนี่รปภให้เธอคุกเข่าซะ
นี่มันเกินไปนะคุณไม่
อยากโดนไล่ออกแล้วขึ้นบัญชีดำจากบริษัทใช่ไหมฮะ
ฮะ
หน้าเธอสวยไม่เบาเลยนะ แต่ฉันคงปล่อยให้มันมายั่วแฟนฉันไม่ได้หรอกใช่ไหมะ
ปล่อยฉันนะนางโรคจิต
ที่รัก เอาเลยมะ
ผมจัดการเอง โนวา เธอบังคับให้ฉันต้องทำแบบนี้เองนะถ้าเธอไม่ดราม่าขนาดนี้เรื่องคงไม่บานปลายแบบนี้
เอาปืนมา
บอสเรายังไม่ได้คำตอบเลยค่ะ
ฉันต้องช่วยเธอถึงเธอจะไม่ใช่ลูกของฉัน
บอสผลออกมาแล้วเธอเป็นลูกสาวคุณค่ะ
อย่าแม้แต่คิดจะแตะเธอนะ